ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาส่องเกม เจ็ดเดียปะ อ่านว่า Seven Days หรือเปล่าวะ Seven Day Day หรือเดียว เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะคะ เป็นเกมแนวตั้งด้วย แล้วเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ จังหวะนี้มีโฆษณาด้วย <laughs> การซักถามของแครอน แครอน เปิดฉากนะคะ แต่เพื่อดำเนินต่อ สามารถไปโหลดอ่านได้ในไปโหลดมาอ่านมาเล่นได้ใน Play Store นะคะ โหลดฟรีนะจ๊ะ หนาวจัง ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มีแต่ภาษา มันดีที่มันมันเป็นภาษาไทยอ่ะ นั่นคือความฝัน ห้องซักถามของทุกๆที่ นายเป็นใคร หรือ อ๋อ นี่จะเป็นคำ เป็นคำแบบแชทให้เราเลือกด้วยนะ นายเป็นใคร ฉันไม่รู้ว่านายเป็นใคร เอาแต่บอกฉันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอ บอกหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาแต่ห้วนมากแม่ มันก็ต้องถามว่านายเป็นใครอยู่แล้วป่ะ ชื่อของฉันคือแครอน ผู้นำทางแห่งความตาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความฝัน ครั้งสุดท้ายบนเส้นทางแบ่งระหว่างความเป็นจริงและความตาย นายกำลังพูดบ้าอะไรเนี่ย ผู้นำทางแห่งความตายอะ ฟัง มันเป็นมุกตลก มันมุกมุกอันนี้ละกัน ฟังนี่มันเป็นมุกตลกอะไรกัน เธอตายแล้ว แล้วไง ฉันต้องทำอะไรกับมันหรือไง ถ้าฉันตายแล้วฉันพูดอยู่ได้ไง เออ กวนไปอีก เธอยังไม่รับรู้ตอนนี้หรอก ยังไม่ถึงเวลา เธอเพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำแห่งการลืมเลือน เธอเห็นไหม เออ งั้นคงช่างเหอะ เหรอ มันฟังดูเหมือนเนื้อเรื่องในหนังแฟนตาซี หรือหนัง หรือหนังเรื่องอะไรสักอย่าง เอานี้ มีความกวนเด้อ กวนจริงๆนั่นแหละ ความเป็นจริงจะกวนอย่างนี้ไหม <laughs> ดูว่าเธอยังคงสงสัย ขอฉันถามอะไรสักอย่าง ชื่อของเธอจำมันได้ไหม โอ๊ะ ไม่เอาน่า เข้าประเด็นสักทีเหอะ โถ่ย นี่ ว่าแต่เราชื่ออะไรวะ เฮ้ ฉันชื่ออะไร เอา เธอกำลังทำอะไรอยู่ก่อนที่จะมาที่นี่ อะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ ฉันจำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย อะไรวะ นาย นายทำอะไรกับผัวฉัน นายใช่ไหม พันนะ พอจะง่ายก็ง่ายเนอะ ให้ฉันอธิบายก่อน อ่า ให้ฉันอธิบายก่อน ชื่อของเธอคือ ดีเร ดี คิเรล คิเรีย คิเรล คิเรลปะ เออ ก็คิเรลนั่นแหละ ก็น่าจะอ่านอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ความตายแม่น้ำแห่งความลืม แห่งการลืมเลือน และชื่อของฉันเข้าใจแล้ว แล้วไง โถ่เอ้ย มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มีแบบมีแต่คำถามกับคำถามแล้วก็คำถาม ตอนนี้เธออยู่ในขั้นหม้อวงแหวนแห่งความตาย เธอจะได้รับโอกาสในการฟื้นคืนชีพ นี่มันยิ่งไร้สาระไปกันใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วพะนะ แล้วไงว่าต่อเลย แปลว่าฉันเกิดใหม่ได้เหรอ เกิดไวแท้ล่ะ หน้าที่ของฉันคือชี้ทางให้แก่ผู้ที่มีโอกาสคืนชีพ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่นี้ เธอต้องทำภารกิจที่ฉันมอบให้สำเร็จ เอา แหงแหละ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ แล้วมันจำเป็นตรงไหนล่ะ แหงล่ะ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอก เออใช่ ในการฟื้นคืนชีพ เธอต้องต้องคู่ควรกับมัน บททดสอบก็เพื่อจะดูว่าเธอคู่ควรกับมันหรือไม่ งั้นมันก็เหมือนพวกการทดสอบใบขับขี่อะไรทำนองนี้สินะ เยี่ยมจริง ฟังดูเหมือนสายรุ้งกับม้ายูนิคอร์น อิหยังวะ ตุ้งตุ้งตุ้ง <laughs> เข้าใจเปรียบนี่ มีแค่นี้ที่อยากจะพูดใช่ไหม โอเค แต่ทำไมฉันถึงต้องอยากคืนชีพด้วยล่ะ แล้วนายจะได้อะไรถ้าฉันคืนชีพ ฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรใช่ไหม นี่คือหน้าที่ของฉัน บางทีเธอควรหาเหตุผลที่จะคืนชีพมากกว่าจะมัวกังวลกับมัน เนื่องจากเธอไม่มีความทรงจำ เธอคงไม่มีเหตุผลและแรงบันดาลใจที่จะคืนชีพสินะ ถ้าเธอไม่อยากเป็นคนตายที่เร่ร่อนไปมาในนรก นี่ก็ไม่สามารถหาเหตุผลในการมีชีวิต เธอต้อง โอ้ย ไวแท้ล่ะ เธอต้องให้ ให้ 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 <laughs> เธอต้องให้ เธอต้องหาให้ได้ว่าเธอคือใคร เอาล่ะ มาค้นหาเธอกัน คิเรล ยังไงล่ะ นายเพิ่งพูดว่าฉันไม่มีความจำนะ เพราะคนฉลาด แต่ฉันผ่านแม่น้ำแห่งความลืมเลือนแล้วนี่ นี่ กวนตีนไปอีก กวนตีนจ้า <laughs> เหมือนมีตั๋วอยู่ข้างบนด้วยนะ วันที่ยังไม่ได้เริ่มเลย วันที่ศูนย์พะนะ เธอไม่จำเป็นต้องมีความทรงจำ มันเกี่ยวกับการรับรู้ถึงตัวตนในในระหว่างการทดสอบ โอ้ มันคงจะน่ากลัวมาก เออ ใช่ ฉันรู้จักตัวเองเยี่ยมเลยแหละ อืม เก่งได้แต่ในแชทได้บอกตรง บอกตรง บอกตรง เอาล่ะ ฉันอยากจะถามคำถามกับเธอ ตอบตามที่เธอต้องการ แล้วถ้าตอบผิดล่ะ นี่ฉันต้องคิดก่อนตอบไหมอ่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ไม่มีผิดไม่มีถูก การที่เธอตอบคำถามฉัน เธอค้นพบตัวเองมาก เธอจะค้นพบตัวเองมากขึ้น เหมือนพวก ยี่สิบ คำถามสินะ นายกำลังพูดว่าคำตอบของฉันจะบอกเกี่ยวกับตัวฉันสินะ งั้นฉันคิดว่าฉันควรระวังคำตอบไหมให้มากขึ้นกว่านี้ เอ้า อิหยังวะ ตอนนี้คำถามเซตแรก อ่ะ คำถามเซตแรก คิเดล มีอะไรที่เธออยากรู้ในตอนนี้ไหม อืม ฉันอยากรู้เกี่ยวกับครอบครัวฉัน ฉันอยากรู้ว่าฉันทำไมถึงตาย เป็นคำถาม เอาไงอะ ครอบครัวก็คือนึกถึงครอบครัว ลองอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่รู้นะว่าคำถามกับคำตอบมันจะทำให้แบบบทสรุปท้ายเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ต้องทุกคนต้องมาหาคำตอบกันเองนะคะ นี่เป็น เป็นแค่บทเริ่มต้นนะ แน่นอนว่าเธอต้องสงสัย มันแปลกที่ผู้หญิงอายุเท่าเธอจะตายโดยธรรมชาติ โอกาสแทบจะเป็นศูนย์ อาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือมีบางคนฆ่าเธอ เธอคิดว่ายังไงล่ะ ฉันคิดว่ามีบางคนฆ่าฉัน อาจเป็นอุบัติเหตุก็เป็นได้ ใครจะมาฆ่าฉันล่ะ ฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนสักหน่อย ใครจะมาฆ่าฉันล่ะ แต่ก็ไม่แน่นะ แม้กระทั่งอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ เพราะ เพราะ เพราะอะไรบางอย่างเธอเห็นไหม ทำไมเธอถึงคิดว่าเป็นตัวเอง และทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นล่ะ บางทีบางคนอาจจะทำให้มันเหมือนเป็นอุบัติเหตุ ฉันอาจไม่ระวัง นี่ เอาแบบ มองโลกแง่ดี อยู่ทุ่งลาเวนเดอร์ งั้นที่ที่เธออยู่ อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโชคร้ายอย่างแน่นอน แล้วสมุดอีหยังละมานี่ ตอนนี้มาจาก มาดูจากที่เราได้สนทนากัน ฉันพูดได้เลยว่ายังมีอีกหลายสิ่งที่เธอยังทำไม่สำเร็จ ฉันเชื่อว่างานที่ค้างคาอยู่นั้นจะทำให้เธอพยายามอย่างหนักที่จะคืนชีพ แค่เขียนบางอย่างในสมุดของเขา ตอนนี้คำถามเซตที่สอง ลองจินตนาการว่ามีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ข้างเธอ เธอคิดว่าสัตว์ตัวนั้นเป็นอะไร หมา แมว แน่นอนว่าเป็นหมา เพราะฉันเลี้ยงหมา เพราะฉันชอบหมานั่นเองนะคะ <laughs> ทำไมหมาตัวนั้นมาอยู่หน้าเธอ เอาก็ฉันเลี้ยงมันไง มันอาจจะอยากขย้ำฉันมั้ง ดีใจที่ฉันกลับบ้านมั้ง เป็นหมาที่ดีจริง เอาน้องหมาต้องดีใจทุกครั้งที่เรากลับบ้านที อืม แล้วเธอจะทำอะไรกับหมาล่ะ ลูบหัวไงครับ ลูบหัวครับ แน่แน่แน่นอนต้องเกาพุงให้มัน ไม่สนใจมัน เกาพุงด้วย หมานะเฮ้ย ไม่ใช่แมว หมาชอบโดนเกาพุงเหรอวะ น่าจะโดนชอบลูบหัว ไม่ใช่เหรอวะ ฉันคิดว่ามันต้องชอบแน่ๆ มันคงมีความสุขถ้าได้เจอเธออีกในอนาคต เออ นี่คิเรล คิเรล คิเรล เธอเป็นคนรักหมาหรือเปล่า แน่นอน ใช่ คำตอบแล้วแต่นะคะ สำหรับเราเราตอบแบบนี้ งั้นเหรอ จะทำอะไรปะเนี่ย รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี สังหรณ์ใจไม่ค่อยดี ขอบคุณที่ตอบคำถาม อีหยังวะ ขอฉันสรุปนิดนึง อืม ฉันเห็นด้านที่ค่อนข้างอ่อนไหวของเธอ นี่จะช่วยให้เธอเข้าใจ กับความสุขและความเจ็บปวดของคนอื่นๆ เขียนอะไรอีกแล้ว ตอนนี้คำถามเซตที่สาม เราว่าไอ้ตั๋วเนี่ยน่าจะเป็นการเปิด เปิดแบบบทสนทนาบทต่อไปหรือเปล่า ถ้าเธอได้คืนชีพ สิ่งแรกที่เธอจะทำคือ ตามหาคนที่ฆ่าฉัน มันจะมีการฆาตกรรมและไอ้นั่นน่ะ พยายามใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะ เอาจะเอาอะไรมากมายกับชีวิตอะ ก็ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขใช่ไหมล่ะ อ่า ความสุข อะไรคือความสุขที่เธอพูดถึง เนี่ย มาคำถามนี้กูจะไปรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้สิ คงแค่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาเหมือนคนทั่วไปมั้ง จัดการกับสิ่งที่สัญญาไว้ให้พ้นทางมั้ง น่าจะเป็นอันนี้หรอมั้ง งั้นอะไรคือชีวิตธรรมดาธรรมดาของเธอ มีครอบครัวใช้ชีวิตเพื่อครอบครัวของฉันมั้ง ใช้ชีวิตให้ยืนยาวตราบเท่าที่ฉันควรจะมีโอกาส เฮ้ย ใช่เปล่าวะ ควรที่จะมีโดยไม่ตายด้วยอุบัติเหตุ ไม่น่าใช่ เอิ่ม เออ ทำไมล่ะแครอน มันช่างธรรมดาและอบอุ่นจริงๆ เหมือนคำตอบมันจะแปลงๆอะเนาะ เอาเถอะ คราวนี้คำตอบของเธอก็น่าสนใจมาก เธอมีค่าที่จะทุ่มเทช่วยให้คืนชีพ ฉันต้องพูดเลยล่ะ เธอเป็นคนที่กระตือรือร้น และคิดในแง่ดี และเธอสามารถทำมาหากินด้วยตัวเองได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด บุ้ย มันเหมือนเป็นการเดาแบบ เขาเรียกว่าไง เดาแบบ เออ เดาทางเรา เรานิสัยเรา เดาการใช้ชีวิตเราเลยเนาะ คล้ายๆอยู่นะ มันก็คล้ายๆอยู่นะ คล้ายๆอยู่ ตอนนี้คำถามเซตสุดท้าย คิเรล เธอพร้อมที่จะรับบททดสอบนี้หรือยัง ส่งมาเลย เอาตรงๆนะ กลัวนิดหน่อย กูก็กลัวนิดหน่อยอะนะ เธอบอกฉันได้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่เธอ อย่าหาทำ ตัวเอง ฉันทำให้เป้าหมายไม่สำเร็จได้ยังไง ฉันกลัวการทดสอบที่ต้องเผชิญ กลัวอะไรอ่ะ ตัวเองที่ทำให้เป้าหมายไม่สำเร็จได้ยังไง กลัวการทดสอบที่ต้องเผชิญหน้า อันนี้มั้ง ไม่แน่ใจ นี่ไม่ใช่คำตอบที่ฉันคาดไว้ คงต้องพูดแบบนี้ งั้นเธอก็กลัวตัวเองที่จะเข้าสู่ความบ้าคลั่งนะสิ นั่นคือ อะไรคือการอุทิศตน คำตอบของเธอจะยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แม้ว่า แม้ว่าอะไร ไม่ใช่หนึ่งหรือสอง แต่เป็นมากมายที่ต้องทุกข์ทรมานเพราะประโยชน์ของเธอนะ เอา เดี๋ยว แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม ฉันจะบอกนายทีหลังเมื่อถึงตอนนั้น เอ๊ะ ชักเริ่มสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีแล้วสิ บางทีฉันอาจจะกดดันเธอด้วยคำถามของฉันมากเกินไป ฉันรู้สึกว่า เออ ฉันรู้สึกได้ แสดงให้เธอเห็นว่าเธอยังคงลังเลอยู่ แล้วฉันรู้สึกได้ว่า อ๋อ เอาล่ะ ตอนนี้มาดูกันคำถามเซตสุดท้ายของฉันเกี่ยวกับคำตอบของเธอ ตามที่คาดไว้เธอได้แสดงความมั่นใจในระดับสูง เธอดูเหมือนจะมีความสามารถสูงสุดที่จะทำต่างๆ สิ่งต่างๆ เมื่อเธอจดจ่ออยู่กับสิ่งใด ฉันสนใจเพียงแค่ผลลัพธ์ เอ่อ ตาฉันมืดบอดไม่สนใจต่อวิธีการที่เธอจะทำให้บรรลุผลลัพธ์ไปเถอะ และทำสิ่งที่เธอต้องการแค่นั้นเอาละคำถามของฉันสิ้นสุดแล้ว เธอว่าไง ตอนนี้เธอ ตอนนี้รู้จักตัวเองมากขึ้นหรือเปล่า ดูเหมือนว่าเธอจะให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อการบรรลุเป้าหมายของเธอ มันน่าสนใจอย่างยิ่งที่จะดูความสามารถนั้นจะนำพาเธอไปไหน ฉันจะเฝ้าดูเธออย่างใกล้ชิด หืม ไม่คิดว่านายจะทำให้ฉันเข้าใจได้ งั้น นั่นก็คือสิ่งที่ฉันเป็นสินะ มีความกวนตีนยังไม่หยุดนะ ไม่หยุดหย่อน ดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจบางอย่าง ในตัวเธอมากขึ้น นั้นนำพาเราไปสู่บททดสอบที่เธอข้ามผ่านถ้าเธออยากฟื้นคืนชีพอย่างแรกรับนี่ไป อายายเหยอ แล้วไอ้นี่คืออายายเหยอ โอ้ อย่าบอกว่าไอ้นี่คือ โอ้ นี่ไง นี่คือ real time ที่แบบเราจุดเริ่มต้นของเราใช่ไหม ไทม์ไลน์ real time อะไรล่ะ ก็จะมาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ละคนเลือกคำถามเลือกคำตอบมันก็จะไปในแนวทางที่แบบอื่นๆแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงนะคะ อุ้ยน่าสนใจอยู่เด้อ ยังไม่ได้เริ่มบทแรกเลย บททดสอบนี่คือ คืออะไรอ่ะ เข็มทิศเหรอ ไปตามเข็มทิศนี้ชี้ เธอมีเวลาเจ็ดวัน นั้นก็เจ็ดวันเลย ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วไงต่อ ฉันจะเจอประตูแห่งการคืนชีพอะไรแบบนี้เหรอ ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ ฉันไม่สามารถบอกรายละเอียดเธอได้ แต่เมื่อไปถึงที่เข็มทิศนำทางไป บางสิ่งที่สำคัญจะเกิดขึ้น เข็มทิศเริ่มหมุนไปเรื่อยๆแล้ว โอเค โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว่าเธอคงมีคำถามใช่ ไม่ใช่ว่าเข็มทิศนี่มันเสียเหรอ อะไรนะ นี่ฉันต้องตามเข็มทิศ เข็ม เข็ม เข็มทิศหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอ นี่มันอะไรกัน นี่ นี่ขนาดยังไม่เข้าบทแรกเลยนะเนี่ย เข็มจะหยุดหมุนก็ต่อเมื่อมีใครตายอยู่ใกล้ๆ มันถึงชื่อว่าเข็มทิศแห่งความตาย แล้วเกี่ยวอะไรกับคนตาย งั้นก็แปลว่าต้องมีคนตายก่อนที่เข็มทิศจะชี้ไปทางใดทางหนึ่ง เอา เดี๋ยวก่อน งั้นการทดสอบนี่เกี่ยวกับคนใกล้ตายและฉันต้องฆ่าใครสักคน งั้นก็ไม่ใช่แค่ฉันนะสิที่รับบททดสอบ ไม่ใช่ว่าให้ไปฆ่ากันเองเหรอเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม ถูกต้อง เธอ เมื่อเธอเริ่มบททดสอบ เธอจะเผชิญหน้ากับคนอื่นๆที่ตายในช่วงเวลาใกล้ๆกับเธอ หรือพบคนที่เชื่อมโยงกับเธอไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง เธอต้องผ่านการทดสอบนี้กับพวกเขา อุ๊ย คุ้นๆเนาะ แต่บองแน่เลย นายไม่ได้หมายความว่าฉันต้องเข้า ต้องต่อสู้กับคนเขาใช่ไหม นี่กัน นี่มันเป็นแบบแพ้ เออ เหมือนอยู่นะ เหมือนแบบคัดคนออก ไม่มีการคัดออก แต่ไม่มีกฎอะไรเช่นกัน จะทำงานร่วมกับ ร่วมกันหรือจะด้วยตัวเธอเอง มันก็ไม่สำคัญ สิ่งที่ฉันสนใจคือ เธอจะสำเร็จบททดสอบหรือไม่เท่านั้น พวกเธอแต่ละคนจะต้องทำบททดสอบด้วยตัวเองให้สำเร็จเท่านั้น เธอควรจำไว้ว่าพวกเธอแต่ละคน พวกเธอแต่ละคน เดี๋ยวนะเข็มทิศจะนำทางต่อไปเมื่อเขา อ๋อ แล้วฉันมีเวลาเจ็ดวัน เธอควรจำไว้ พวกเธอแต่ละคนได้รับบททดสอบที่แตกต่างกัน เธอเตรียมพร้อมหรือยัง ฉันคิดว่านี่เป็นเพียงคำแนะนำเดียวที่ฉันจะให้ได้ ฉันขอให้เธอโชคดี โว้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมจู่ๆโลกมันบิดเบี้ยวแบบนี้ เฮ้ย ใครก็ได้จับฉันที มีความอ้าด้วยนะ ปลดล็อกความสำเร็จ ใครอะ โดนดูดไปแล้วจ้า เริ่มบททดสอบไปตามเข็มทิศแห่งความตายที่ชี้ทางให้เธอไป แม้ว่าเข็มมันจะกำลังหมุนอยู่ตอนนี้ เมื่อใดก็ตามที่มีใครสักคนตายอยู่ใกล้ๆ มันจะชี้ไปยังทิศทางที่เธอต้องไป วันที่หนึ่ง เพื่อนคนแรก แต่เพื่อดำเนินการต่อ ตั้งแต่เช้าตรู่ หืม เอาล่ะ นี่ไม่ใช่ห้องแห่งการซักถามที่แครอน งั้นก็ แท้แด นี่คือการทดสอบบทเริ่มต้น โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะประเดิมกันแค่นี้นะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาวันวันที่หนึ่งกันนะคะ ถ้าเริ่มเข้าวันที่หนึ่งก็จะมีเพื่อนด้วยนะ คาแรคเตอร์ที่อยู่รอบๆ มีแครอน มีกันอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ การตั้งค่าอะไรก็อยู่ตรงนี้ เป็นภาษาไทย มีภาษาอื่นด้วยนะ เซฟ โหลด บุ้ย มีเซฟ มีโหลดด้วย น่าสนใจนะ เกมเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่น่าสนใจด้วยสิบอกให้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักกันเพียงแค่นี้ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกันที่วันที่หนึ่งนะ ทุกคนสามารถโหลดไปโหลดมาเล่นกันก่อนได้นะคะ ที่ Play Store นะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ บ๊ายบาย